พี่สาวกังวลใจครับทุกคนกังวลใจแล้วก็แอบกลัวนิดนึง เพราะว่าคือปกติฝรั่งเขาจะไม่ได้แบบเข้าถึงช้างใกล้ตัวขนาดนี้ครับทุกคน ถ้าจะเจอช้างก็คือแค่แบบสวนสัตว์อย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันจะเห็นจากที่แบบห่างๆด้วยอ่ะแต่แบบเป็นประสบการณ์แบบ Thailand only อ่ะนี่ครับทุกคนช้างตัวน้อยครับผมช้างตัวน้อยอ๋อไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละที่รักเรามาเลี้ยงช้างไม่ได้มาเลี้ยงแมวนะรู้เปล่า
เออดูสิ ดูทำหน้าทำตาด
โอ้โหิไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ
จะไม่รักได้ไงอ่ะ
ปะเราเลิกใส่ใจแมวสักที แล้วช่วยๆกันเตรียมอาหารให้ช้างกันดีกว่าครับทุกคน เพราะในหนึ่งวันช้างเนี่ยเขาจะกินอาหารเยอะมากเดี๋ยวผมบอกเลยครับ กิจกรรมนี้ครอบครัวแฮชต้องจำตลอดชีวิตเลยอ่ะ
Bum bum.
Throw it in, Mom. Oh no! It dropped it!
Sorry, Bum Bum.
Oh, I picked it up.
Oh my god, he loves it. Here you go, Bum Bum. I think Mom loves it.
ที่รักข้างหลัง
Yay! Good job.
Watch this, Mom.
Okay. I don't know. Bum Bum. Mom, show Westy. Westy. Good job.
เอาเลยลูก เอาเลย
Oh, good job. Oh, more? More?
I don't have more. Bum bum.
พูดคำว่าป้อมปอมเหรอ
เออ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ป้อม
ป้อม
ก็คือป้อนแหละ
Here's some chocolate.
Elephant chocolate.
He lo- oh, he doesn't want that one.
<laughs> He said no. <laughs>